เอาละเว้ยเอาละเว้ยวันนี้ช่างสักไม้ของเราแล้วมีงานสักเขาละเว้ยเฮ้ยกับลูกค้าวันนี้ก็คือพี่ปิงนะครับติดตามเรามานานแล้วได้ตัดสินใจนะครับนำภาพนะฮะอักษรรูนที่ได้ไปออกแบบให้เข้ากับตัวเองมาเราได้สักให้นะครับแม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันจริง
แล้ว เรา
ๆ เลยเชียวนี้นะฮะทางร้านช่างเก้ก็ได้ส่งมือปืนของเราไปนะครับเป็นช่างเจนะครับน้องหน้าไม้ถือว่าลองวิชากันเลย
วัน ถือ
test ฝีมือนี้เป็นไงช่องไฟโอ้โหมันช่างละเอียดจริง ๆ เลยเชียวแม่ลูกค้าก็ได้นอนสบายกันเลยทีเดียวนี่ค่อยๆเล็มไปค่อยๆเล็มเล็มคอเป็นบรรยากาศที่ชิวๆนะครับร้านเรานี้แวะดูห้องน้ำซะหน่อยบอนไซน่ารักไหมจ้าห้องน้ำสะอาดสะอาดนะร้านนี้เออนอกเรื่องไปหน่อยไหนไปดูลูกค้าหน่อยดิตายอย่างวะโอ้โหนอนชิวเอ้าหลับไปแล้วเย็ดเคสุดยอดไปเลยสงสัยจะมือเบาไปหน่อยไอ้น้องชายรอบหน้าคอหนักกว่านี้นะโอ้โห
แมว เป็น เฮ้อ
นี่แล้วทางฝั่งนู้นก็เป็นบองเองบองเก้เป็นไงเทไปแล้วกำลังจัดการขูดเลือดขูดเนื้อลูกค้าอยู่นี่ก้อนซากทำความสะอาดคู่เพลอแป๊บเดียวโอ้โหช่างเจได้จัดการช่องกลางเป็นอักษรรูนนะฮะใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆสักโคตรเร็วแล้วร้านเราสักไม่เจ็บลูกค้านี่นอนเล่นไพ่กันเลยอะคิดดูนะเฮ้ยนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะแค่ชั่วโมงนิดๆเองมือเบาสุดยอดเสร็จก็มาเช็คไฟจะแสงถ่ายรูปกันหน่อย
และ ไก บอก ปุ๊บ ตัก ยังไง
ไงล่ะครับผลงานละเอียดละเอียดอย่างนี้ถ้าเกิดชอบอกชอบใจก็มาดูกันได้นะครับที่ร้านช่างเก้ทำได้ทุกแนวเว้ยเฮ้ย
พี่พี่ขอพูดบ้างอ้าวจบแล้วเหรอ